เนื่องในวันสารทจีนนะครับ ไหว้บรรพบุรุษนะครับผม น้ำชาเขียว เหล้าแดงนะครับ อันนี้เป็นขนมเทียนนะครับ ขนมเข่ง ขนมเทียน ไก่ปลา ไข่นะครับ ขนมเข่ง ขนมเทียนนะครับ หมูทุบนะครับผม ขนมหวานนะครับ ขนมเปี๊ยะ ขนมฟูนะครับ ผลไม้ องุ่นไร้เม็ด ส้ม แก้วมังกร ฝรั่ง กล้วย แอปเปิ้ลนะครับ อันนี้เป็นฟักทองเชื่อมนะครับ เป็นกระดาษเงินกระดาษทองนะครับผม เสื้อนะครับ เป็นกระดาษเงินกระดาษทอง เป็นทอง นี่คือประทัดเงินนะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ อยู่ข้างในนะครับผม นี่คือ ของที่นำมาไหว้บรรพบุรุษนะครับ ในวันสารทจีนนี้ ปีนี้นะครับผม มีพวงมาลัยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอให้มั่งมีสีสุข มีความสุขความเจริญ มีลูกมีหลาน มีความสุขตลอดไปนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผม ขอบพระคุณมากครับ ทุกท่านเลยครับผม